ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับครับ
พบพ่อกันด้วยเก่าครับมือนี้ตาม คอมเมนต์มานะครับในคลิปก่อนว่าจะเบิ่งบั้งไฟนิวนะครับสร้างปอนจัดให้นะครับ เขาขอไปเบิ่งครับ จักเช่นครับมือนี้สร้างปอน
สี่สิบสามว่าบาง
สี่สิบสามเลยมือนี้มี มีตำนี้ยังอยู่บ่บังไฟ
หางเบาครับ <laughs> หางเบา
ทางพอ ยามันล่ำมันบ่ ปัญหาคือยานล่ำ
มันสิไปได้วะ หางบ่ฮอดขีดหนึงครับเพิ่งก็รอด
ทางหอดฉีด
เฮ็ดเบาปานใด
ใจเย็นครับใจเย็น
รอรุ่นครับ
ฝนลิ้นนะครับพี่น้องมือนี้ <laughs> อ่ะ ครับผมมือนี้เข้ากะ มาหมองเก่าแล้วครับไข่ตระกูลหอมมือเก่าครับ
ง่ายหานครับ
เข้าใหญ่ฐานจากดูเทียงครับคลิปก่อนนะครับเข้าใหญ่ขึ้นมาเทิงผีได้บัดนี้เทิงโน่นพี่
บรรยากาศสุดยอด
สุดยอดครับมันเป็นหมโม่โม่หินเก่าครับอยู่นี่เทิงนี่เนิ่นๆ พื้นที่อยู่นี่ประมาณยี่สิบ
สิบสอง
ไร่พูนละ
สอง
ได้การกันนะครับ หามเพื่อน
การ
สั้นๆเลย
ออกครัวป่ะเนี่ย
สร้างปอนล่องสูตรครับ
ลองสูตรไหมครับ
หูไฟกินซ้ำสี่รถนี่ครับ <laughs> จักสูตรได้ของเพื่อนครับโอ้
บ่เป็นหยังครับสร้างจริงจุด
นี่ละมันจังจะความไฟประกาศจุด <laughs> ไอ้ตะกูจุดแล้วมึงนี่ <laughs> อ่ะ
เอาซุ้มซุ้มปล่อยท้ายคลิปเนาะ <laughs>
โอ้ เอาเนียนๆเลยบ่อยู่นี่
เอาเนียนๆเลย
เอาเบิดอยู่นี่จักสามสัตว์เป็นยัง
โอ้ยมันโจเห็นมันโจข้าวหนึ่ง
บางคนก็ว่า
เดี๋ยวที่ดันขึ้นหรอก
เฮ็ดแน่นๆก็ดี
โอ้เนียนกัน
ไฟมันก็
เนียนกันอยันเนียนหลายดิ
มันบ่อยู่แล้วมันยึกไป
ไฟถ้ามันไปดีมันก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหางกับมือกับหยังพู้นแหล้วเนาะ
ครับรอลุ้นครับ
เอาซะผมหางเครื่องมันครับ เปิดฐานก่อนพนะ สุดมา
ไป
ต่อไป ไว้หางเครื่องมันบังไฟล้านนี่เดี๋ยวนี้
ต้องยิงไงครับต้องยิงไง
ระวัง
เฮ้ย โอ้
โอ้ดีดวงเลยว่ะ
ยังไม่ได้สวม <laughs> อ่ะเดี๋ยว บ้านไงครับพร้อมนึกบานนี่
เออหลานนะ
จำจำครับจำจำพร้อมครับ
คือไก่ค่ะ
เปิดราคาเท่าไหร่
ที่มันอยู่กับพ่อจอยเนี่ยมัน
บอกบอกมันเห็นภาพอยู่
ราคา
จะเบิ่งภาพมุมสูง
บ่าวอีสานสามปอครับ
ร้อยห้าสิบ
เอา
นาทีร้อยห้าสิบ
ลองเบิ่งครับลองสุด
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ ไปครับ
โอ้ย สุดยอดการเดินทาง
ไปลูก ไปลูกไป
ไปลูกไป เอา
เนี่ย แน่นอนครับ
ไปครับอาเบรกครับเบรกแล้ว
เผาลูกเผา
ออกไปแล้วอุ้ยเมียดจีรี
ก็บ่เห็นละบาดนี้เฮา
คือไม่เห็น เรียกกันลงมาอยู่หัน
โอ้มันลากดูมันลากดู
มันยังไปอยู่
ขนาดกล้องโอ้กล้องก็ยังบ่เห็นเด้อ
ออกออกขวาไปแล้วหันออกขวาไปแล้วผมอู้ขึ้นสูงคักสูงคัก
โอ้เนี่ยบ่เห็นครับ คนกัดลิ้นครับโอ้
โอ้
กล้องกล้องก็บ่เห็นครับพี่น้อง
ยสุดยอดครับ แอนแท้เลยครับ
กล้องก็บ่เห็น
ตาตาเลยหาช่วยกันครับ
เอาดัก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 ไปน้ำข้วนเลยเด้อ กล้องก็แน่บ่เห็นเด้อนี่
ออกน้ำข้นหมดละ
เนี่ยสิออกมาน้ำข้นนี่แหละ
งาน
มันเขามีขี้ฟ้าบ่นี่
เขาที่ฝ่า
เห็นบ่เห็นบ่พุ่นตัวสูงตัวตัวที่สองพุ่น
โอ้มันนั่งออกมันนั่งไปเรื่อยตัวนี้ไหมมันนั่งไปอยู่
อันนี้มันยังไปได้เนี่ย
มันนั่งไปอยู่ปอนปอนนั่งไปอยู่ปะ
กล่องยังหาดิครับ
นั่งไปอยู่นั่งไปอยู่
ยังลากอยู่
เห็นบ่มันลากควนไปพุ่น
โอ้ยบังไฟ ลากควันทะลุออกไปละขี้เมฆพวก
สองร้อยกว่า แน่นอนเลยสองร้อยกว่า
มันมุดเข่าขี้ฟ้าครับแต่มันทะลุออกไปเพราะล่างๆครับเห็นอยู่
ใส่สายตาแล้ว เห็นบ่ ไฟน้ำลมหลังไฟ
ไปร่มเดี๋ยว
โอ้โผล่มาเด้อ
หนึ่งร้อยผ่านไป
โผล่มาเด้อหลายเลย
จุดมืดพุ่นเนาะ
ว่าคันว่างนึง
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นชัดอยู่
เพราะว่า มันเข้าขี้ฟ้าเนาะ ฝ่าทั่ว
บังไฟไปถึงร่มผมเนี่ยไปต้านทั้งร่มพร้อมเนาะ เออ
เบาเด้คันคันเบาไปได้เด้
มันรัดมันรัด ล่มมันสิไปดิ โอ้ไปดีเว้ยบ่ย่อยเลยวะ ฮอดบ้าน ลงเลยขึ้นอย่างเดียว ผมว่าองค์ลงร่างนี้นะวะ
ยังไม่เห็นครับตอนนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบผ่านไป มันทันลงเด้อบังไฟมันขึ้นสูงคัก
ไปน้ำล่มเลย
มันจะไปน้ำร่มแมนแมนอีหลี นี่ล่ะ
ไก่เราด้วย สองร้อยอยู่แล้ว
คันลิ้นคอจักหน่อยแฮ่งสิคัก
อืม ถ้าให้มันลากไปอีกนี่แห้งแห้งจัดคักเลย ติดลมพร้อม
ลงมาไปผู้ดิ
บั้งไฟ บัดมื้ออั่นฟ้าแจ้งบัดอันนั้นเนาะเรา
ตกแล้ว
บ่บ่บ่
ร่วมไปดีครับ
คันเบามันไปได้ มันคือบ่ไปทางนี้วะ
มันก็ไปผีล่ะมันต้านลมทีถือแล้วมันไฟไปทางผิดเมื่อกี้
ไปสิแล้วมันพูดแล้วลงพูดละมันไปน้ำลมเลยดิ
แล้วนั่นฝน
พูดละหน้าตู้ พูดละ
บอกไปได้เป็นคือจังเคน ว่าโดดองลงลงลงมา
บ่แน่ได้อ
เออ
ลงมารอเฮานี่แม่นบ่
อืม
ว่าสิบ่เห็นแล้วติเมื่อคืน
ฟูงเขาอีหลีเด่นจำจำเขาที่ฟ้าจน
สองร้อยได้อยู่ดอกเนาะ
จนว่าเห็น
แนวที่สองร้อยได้ น่าจะหายครับพี่น้อง
สองร้อยหกสิบผ่านไป
โอ้ยมันน่าจะหายแล้วล่ะครับ
ว่าเห็นแล้วครับสงสัย
ตกกันละปะนี่
เหี้ยครับ
ได้บ่สองร้อยขึ้นมา
ได้เห็นแล้วสองร้อย
เนาะ
เนาะโอ้ย
ได้ก็ได้เฮาคิดว่าว่ะ
ขึ้นแบบเบา
ขึ้นว่าสันเนาะ
แบบ
เทื่อหน้า
เบรก
เทื่อหน้าเอากล้องเรามานำ
สาครับปะนี่ ช่วงเอ้าไปจี
อ่ะ
พอสมควรแล้วครับพี่น้องถือว่าหายนะครับ ถือว่าหายครับพี่น้องครับ
โอ้ย
สามร้อยพันแล้วก็ดิ
หายครับ
ตามหาเล็ก
หายครับหาย
สองร้อยวะ
โอ้
<laughs> บังไฟกัน จะตีได้ก็สิประมาณ
หานาทีแล้วเนาะ
เปิดพาร์ทใหม่ก็หายแล้วครับ
ร้อยก็สิประมาณร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเนี่ยครับ ถือว่าประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็สิเกินสองร้อยขึ้นหลายก็อาจจะเป็นไปได้
นะครับ
บินสูงครับนะครับ
รอติดตาม
อ่ะพี่น้องก็
ต่อไปครับ
ได้การนะครับบางนี้ <laughs> แต่ว่า
อย่าเด้บัดนี้
ถือว่าหายครับ
บัดเฮ็ดจะได้ให้
เสียดาย
พ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เป็นคือจังได๋นั่น
นี่บ้างนะครับ
สรุปครับอุ้ย
โอ้ยจุดได้เบอร์แล้วครับพี่น้องนิ้วนึง
อยู่นึงครับหายครับ
หายครับหายขึ้นครับ
บัดมืด อันฟ้าเปิดผัด <laughs> บ่ผ่านแล้วดิ
ฝ้าเปิดบ่เห็น
มือนี่โอ้มันสุดยอดสุดยอดขึ้นงามขึ้น
มันก็พอเห็นอยู่นะบั้งไฟ
ไปสูงครับ ไปสูงดีบังไฟสุดยอดได้ขึ้นดี
โอกาสหน้าครับ
สรุปหายครับ
โอเคครับพี่น้องกันพบพอโอกาสหน้าครับ
หกนาทีแล้วยังบ่เห็นอยู่
เดี๋ยว คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปพักไว้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะไปทำหน้าที่นะครับ <laughs> อาจจะเป็นเดือนหน้าหรือช่วงเลื่อยกลางๆเดือนนะครับพี่น้อง สิได้กลับมานะครับ
สิได้กลับเขา
ยังคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี เก่านะครับ
กองกำกับตำรวจเพิ่น
ครับ
ครับผมพี่น้อง
แล้วครับเขาเอื้นกลับ กองแล้ว
อยู่ดีไม่แห้งเกลือครับพี่น้องครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้เก่าครับช่องไอ้เพื่อนน้ำครับอีสาน
สายจวด Channel ครับ
อ่านะครับผมพบกันคลิปใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ
ครับผม
ผม